สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม
จ้า สวัสดีค่ะ มาเจออีกแล้วดินี่
มื้อนี้มีเป็นคำนวณกับความฝันมาตรงกัน ก็เลยจะเน้นให้สองชุด
บ่
ครับ เพราะว่างวดก่อนนี่ก็เน้นให้ เอฟ ซี สี่เก้ากับสี่หก
ฟันสี่มาล้านเปอร์เซ็นต์พร้อม
ครับผม
งวดที่ผ่านมาเนาะ
งวดที่ผ่านมานะครับ
สี่ล้านเปอร์เซ็นต์งวดก่อนแล้วก็งวดนั้นน่ะสามล้านเปอร์เซ็นต์มาทั้งบนทั้งล่าง
ครับ ครับ
งวดเมื่อกี้ฟันสี่มาล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ สี่หลักสิบบนนะครับงวดที่แล้ว
ปาด ปวด
งวดนี้ได้มาตามหลัก ถ้ามาตามหลักนี่ก็คือ โอ้ สิได้กันหลายอยู่
อืม
นะครับ เพราะว่าคัด นั่งคัดจนว่าได้หว่างช่วงสองสามมื้อคืนหลัง
เพราะว่าปล่อยต่องวดไปนะแอดกายังบ่ให้รักมีแต่ให้ให้เลขมา
จับหลัก แม่นครับผม ครับ
ยังบ่ได้จับหลักให้
บ่ทันได้จับหลักว่ามาบนหรือมาล่าง
แล้วก็มาหลักใด
มาหลักสิบหรือหลักหน่วย
จ้ะ
นะครับ อันนี้คัดออกมาแล้วบัดนี้มาตรงกับความฝันอีกเด้อบัดนี้
เอ้าฝันว่าจังใดล่ะฝันว่าจังใด
คักบัดนี้ มื้อเช้าลูกสาวอยู่ดีดีมาเล่นมาขีดให้พร้อมบัดนี้เนี่ย โอ้ย มาใจขึ้นคักแน่แท้บัดนี้แล้ว ตัวอื่นบ่ขีดเดะ งวดก่อนนี่เพิ่นไปขีดเลขแม่เพิ่นห้าแปด
อืม
ขีดหมุนอุ้ยปุ้ยเลยกับ กับผู้ที่เฮียนห้าแปดสิไปขีดอยู่สองแผ่น
ขีดจนมุ่น
ก็เลยว่า ขีดจนหมุนนะครับ ก็ออกอีหลี งวดนี้มาขีดของผมบัดทีนี้ โอ้ย ผมว่าสิไปเอาอีกนั่นแหล้วบัดทีนี้
ตูดโฉนดใส่อีกบ่งวด
หมดหม้องสิตูดแล้วบัดทีนี้
<laughs>
<laughs> มีแต่สิไปไถ่คืน
นี่ล่ะงวดนี้เราสิไปไถ่คืน
เกือบแม่นบ่ได้งวดก่อน งวดนั้นมันได้ ได้วิ่งนะครับผม ยังได้ตัวเดียวอยู่
เอาตัวเดียว
เอฟ ซีก็ขอมาหลายหลายตัวเดียว เพิ่นสิเอาไปจับเอานะครับ สำหรับความฝันนะครับ ฝันคืนแรก คืนแรกนี่ฝันว่าออกไปข้างนอก ปิดประตูหมดเลยหน้าบ้าน ประตูสองบานนี่ปิดหมด แต่เวลากลับมากลับมากับผู้ชายคนหนึ่ง ย้านแม่นเจ้าของเสือกอยู่ เพิ่นกลับมานำ มาฮอดบ้านประตูเปิดออก อันนี้ฝันต่องวด ประตูทั้งสองบานนี่เปิดออก เปิดออกหมด แต่ไปด้านหลังบ้านนี่คือน้ำท่วม ห้องครัวนี่น้ำท่วม แล้วก็ทางหลังอีกสุดๆนู่น ข้างกำแพงเนี่ยมันมีคนก่อสร้าง คล้ายๆว่าสร้างอิหยังก็บ่รู้นะครับ ก็เลยคิดมักต่องวดนี่คือ สี่หก นะครับ เพราะว่าบ้านเลขที่สี่ห้าหก ก็เลยเอาสี่ด้านหน้าแล้วก็ข้ามไปเป็นหก สี่หก เพราะว่าห้าหกก็ออกแล้ว หกห้าก็ออกแล้ว มันสิเหลือแต่สี่ห้า สี่ห้าก็คือบ่มักแท้ผมว่า
หมู่สิบเอ็ดเด้อนี่บ่เอาบ่หมู่สิบเอ็ด
นี่แหละ หมู่สิบเอ็ดมันเคยออกอยู่แล้ว
อืม
หลังสุดๆอย่าว่าออกหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวสิบ่ได้เงิน
อืม
เพราะว่าไปข้ามไปทางหลังเนาะ
แม่นครับผม
อืม
ข้ามไปทางหลัง
ก็กันไว้นำ
ลอง ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ แล้วก็คืนที่สอง ฝันว่าย้อนอดีตไปเป็นคล้ายๆเป็นเด็กน้อย ป.หนึ่ง นะครับ ไปแล้วไปหาปูหากบหาหยังนี่ล่ะ ไปได้ผมน่ะไปได้กบสองตัว ได้กบสองตัวผมก็เลยแปลไว้เก้าสอง แต่มันมีปลาผมได้มีปลาซิวถุงหนึ่ง ตัวนี้เลยแปล ก็เลยเอาปลาไว้ทางหน้า เอากบสองตัวไว้ทางหลัง ในความฝัน อันนี้นั่งคิดไปคิดมาคันสิจับกลับหัว จับหัวไอ้กลับหัวเลขหกเป็นเลขเก้าเลขเก้าเป็นเลขหกเนาะบังเอิญไปตรงกับเลขไอ้ประจำตัวเสือกพอดี โอ้ยมาเว้าใจขึ้นแรงแท้เนาะ วันนี้มื้อนี้เอางวดนี้ก็เลยสิซื้อสิซื้อไว้แต่หาลอตเตอรี่ไว้แล้วตัวเดียวห้าใบ ตัวเดียวชุดห้าใบสิเป็นตัวใดเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนี้ก็สิเน้นให้สองชุดนะครับ
อืม
เน้นแค่สองชุดเป็นแนวทางเด้อครับผม
อันนี้พูดถึงฝันแม่นบ่นี่
แม่นครับเป็นฝัน แต่มาตรงกับสูตรนำสูตรสูตรนี้ได้สี่ตัวเดียว
สี่มาอีกแล้ว
สี่ตัวเดียวเว้าให้ไฟฟังก็มีแต่ผู้หัว แอดใหม่นี่แอดใหม่ถามก่อนหมู่เลยแอดก้า เอฟ ซี ถามว่าได้ได้ตัวใดงวดนี้ตัวเดียวสี่ก็เลยว่าจั่งซี้หัวขึ้นครับเฮียนเลยมาอีกแล้วบ่เพิ่นว่าสิบ่หมุนบ่เพิ่นว่า
อืม เลขวิ่งตัวเดียวแอดก้างวดนี้ฟันสี่อีกแล้ว
ครับสี่ตัวเดียว
ตัวเดียว
งวดนี้มาล่างหลักหน่วย ครับล่างหลักหน่วย
ล่างหลักหน่วยสี่น่ะ
ครับผม
อ๋อ
แล้วถ้ามาบนล่ะ
ถ้ามาบน อันนี้มาบนนี่มันจะมันจะเด่นไปทางหกแหมครับแต่ผมบ่ได้
ล่างหลักหน่วย
โอ้
เขียนให้
แสดงว่าสี่นี่เน้นล่างบ่
ครับสี่นี่ล่าง
อืม
สี่ล่างหลักหน่วย อันนี้คือตามสูตรนะครับ ตามสูตรที่คำนวณออกมาสิได้ตัวเดียวทุกงวด ครับผม
คือว่าบ่มักบ้านเลขที่
เนี่ย
มันก็ตรงกับบ้านเลขที่เด้แอดกามีสี่
บ้านเลขที่ สี่สี่นี่ก็สิมีสี่ห้ากับสี่หกเนาะครับบ้านเลขที่ แต่ผมผั้นไปมักหกสี่เดะครับ
เป็นตัวกลับ
แม่นครับหกสี่
ของงวดก่อน
เริ่มแรกก็สิว่าเอาสี่หกนั่นล่ะบัดนี้คัดสูตรออกมาแล้วมันได้สี่หลักหน่วยล่าง ก็เลยเอาเป็นหกสี่ล่างหกสี่ล่าง บนก็สิมักไปที่เก้าสองกับกันหกสองครับ ถ้าหกมานี่ผมย้านไปอยู่หลักสิบกับหลักร้อย ถ้าหกมาหกมาบนนี่สิอยู่หลักร้อยกับหลักสิบนะครับ แต่ก็มันบ่ชัวร์คือสี่
มัน
สี่มาแรงกว่า
มั่นใจสี่แห้งติ
ครับสี่ตัวเดียว
สี่หลักหน่วย
ครับ
บอกหลักหมอบอกหมองอยู่พร้อม
บอกหม้องอยู่พร้อม <laughs> งวดก่อนนี่ก็บอกหม้องอยู่คือกัน
เออ
อืม
สี่หลักสิบบน
อืม
ก็มาอีหลีนะงวดก่อนนี่สวรรค์แต่งวดก่อนนี่นะสามมันมาทั้งบนมาทั้งล่าง
อืม
นะครับอ่ะสำหรับตัวเลขนะครับผมแนวทาง
อันนี้คือความฝันกับสูตรคำนวณ
อันนี้ได้ย้ำอีกก็คือลูกลูกเขียน
โอ้นั่นบ่ห้อยเพิ่นขีดน่ะ
แม่นครับห้อยเพิ่น
อ๋อ ลูกขีด
หลายตัวอยู่เด้อครับ ผมวางไว้เพิ่นมาขีดตัวนี้
แต่ว่าเพิ่นมาย้ำตัวนี้เพิ่น
โอ้ขีด
ผมก็เลยเอาปากกาเมจิกเขียน
มาขีดตัวนี้ให้ อ๋อ
ก็เลยสิเฮ็ดให้พอใจขึ้นไปซื้ออีก
คนเล็ก ลูกคนเล็กนะคะ ตัวเล็กอ่ะ
ครับ
น้องลิน
งวดนี้เพิ่นไป จับลูกปิงปอง โอ๊ย ผมว่า ไป คันแม่นจับงวดก่อนนี่แม่นคือสิถูกคัก จับมาสองลูกแรกนี่ได้หกสี่ อีกสองลูกรอบที่สองได้ห้าแปด
ความฝันแอดการ์
ผมก็เลยว่ามันสิบ่ออกจักเที่ย มันสิบ่ มันสิออกแต่ตัวเก่านี่บ่ ผมว่า ไปจับอยู่ อยู่ดงนากนคร
อืม
น้อง น้องเบล
อืมของอาจารย์ต้อม
น้องเบลเพิ่น เพิ่นเอิ้น แม่น เพิ่นเอิ้นไปจับ เพิ่นก็กำมาสองหน่วย สองหน่วยแรกมันเป็นหกสี่สี่หก แล้วก็รอบที่สองเพิ่นกำมาอีกสองลูก มันก็สิ มันเป็นห้าแปดแปดห้า ตัวเก่าหมดเลย ผมก็เลยว่า โอ๊ยเนาะ เลยว่าจั่งซี้เนาะ ก็สิมักนำก็สิมักแต่ แต่สี่หก
นี่คือของกาผ้ารวยเด้อนี่
ครับผม
สีมากคือเก่าแต่ว่าไปอยู่ตำแหน่งล่างแม่นบ่ครับ
สี่ตัวเดียว ล่างหลักหน่วยครับผม
ครับ
ล่างหลักหน่วย
เน้น เน้นล่าง
ครับผม
อ่า ผู้ใดที่ถามหาเลขวิ่งตัวเดียวแอดกามาตามให้เราเด้อค่ะ งวดนี้วิ่งสี่นะคะ สี่มาชัวร์
สิบสี่
สีมาอีกแล้ว
สิบสี่งวดหลุดหนึ่งงวด
อืม
อืม
ตัวเดียว
สำหรับเลขตัวเดียว
ครับผม
อืม
เพราะว่า
บ้านเลขที่นี่มันสิวนอยู่นี่
เฮ็ดออกมาแล้วมันก็บ่มีตัวใดมาแข่ง เพราะว่าเฮ็ดจั่งใดมันก็ได้แค่ตัวเดียว
แฟนตาซี
เฮ็ดจั่งซี้นะครับ
โอเค
แอดก้าพารวย
โอเคจ้ะ
ฝันเน้นๆ
อันนี้ก็คือแนวทางความฝัน
ครับ
บ่เกี่ยวกับเลขกุฏิเฮียนหรือว่าเลขเชือกเนาะ
ครับ บ่เกี่ยวกันครับ
อันนั้นก็ส่วนของเพิ่น
ครับ
กะกะมาเว้าสู่ฟังแต่ว่าอันนี้ก็คือ
ครับ อันนี้
ตัวเลขที่แอดกาฝันเอง
แม่นครับ เลขฝันเอง
เพราะว่างวดที่ผ่านมากะเข้าแอดกานี่สิฝันแม่น
ครับ ครับผม สี่หก กับ สี่เก้า นะครับผม
ค่ะ
แต่ไปเน้นสี่เก้า
เห็นมีคอมเมนต์นะ เห็นมีคอมเมนต์ว่า ไอ้หนุ่มคนนี้น่ะ ให้เลขเยอะว่าซั่น
ครับ
ก็ให้ฟังดีๆเนาะ
คือเลขกุฏิเฮียนบ่แม่นเลขแอดกา
ครับ
เป็นเลขที่กาไปเอากับคนอื่น
ครับผม
กับเลขเชือกก็ไม่ใช่ของก้าพารวยเป็นเลขจากพระทำพิธีแล้วก็เอามาบอกต่อ
ครับ ครับ เอามาบอกต่อ
อ่า
ทางทีมงานบ่ได้ไปนำก็เลยมา
เฮ็ด
อืม
ถามแอดกาเนาะ
ครับ
ถามผู้ที่เพิ่นไปเอานะบัดนี้ส่วนเลขจริง ๆ ของแอดกาคือแค่เลขฝันแล้วก็เลขคำนวณ
ครับ มีแค่เลขฝันครับ
จริงๆยกอีก